พระเอกซีรีส์วายสุดทน โผล่ซัดกลับต้นตอ ปมข่าวสารภาพรักกับคู่จิ้น สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงหลังจากที่เต๋าทีวีพูลออกมาโพสต์ประโยคใบ้คำว่า พระเอกซีรีส์วายแอบสารภาพรักกับคู่จิ้น แต่โดนอีกฝ่ายตอกหน้า ผมชอบผู้หญิงครับ ท่ามกลางแฟนคลับแห่สงสัยว่าใครกัน คอมเมนต์เดากันสนั่น ล่าสุดแม็กจิรายุทธหรือแม็กเดอะสตาร์ได้มาระบายความในใจบอกว่า ที่ออกมาพูดนั้นไม่ได้ร้อนตัวต่อให้ไม่บอกชื่อหรือตัวอักษรย่อ แต่คนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนที่กระทำ โดยคู่จิ้นของตัวเองก็คืออดีตนักแสดงซีรีส์วายที่ตอนนี้มีคดีร้ายแรงอยู่ เป็นข่าวที่ใครๆก็รู้จัก ตัวเองและทางค่ายซีเรียสกับเรื่องนี้มาก เรื่องนี้เจ้าตัวบอกกับทางค่ายในซีรีส์ที่มีอักษรย่อว่าดออดอเอง โดยการที่ตัวเองจะสารภาพจะชอบน้องเขาแบบนี้ ก็อีกเรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆ และในเขาก็มีการหลุดออกมาว่าผู้จัดการเป็นคนส่งให้เขาดู เจ้าตัวบอกว่าเสียความรู้สึกมากๆ และก็ตอกย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้ร้อนตัว แต่รู้ว่าหมายถึงตัวเองและก็รู้สึกแย่ ในขณะเดียวกันทางด้านอินสตาแกรมของเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมระบุข้อความว่า ยอมโดนด่า โดนเหยียด โดนตำหนิจากแฟนคลับ จากผู้ใหญ่ จากเพื่อนแม็กเข้าใจและยอมรับได้ ยอมโดนพิธีกรบางคน ย้ำว่าบางคนไม่ใช่ทุกคน ให้ด่าผมผมก็ทนและยอมรับได้ พอนานๆเขาไม่หยุดสรรหาเรื่องส่วนตัวของผมออกมาแฉ จนสนุกปากคุณก็รู้ว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูด ถ้าความพอดีมันไม่มี คุณก็ออกไปจากวงการบันเทิง เพราะคุณก็คือสื่อ คุณพูดอะไรคนฟังก็ต้องฟัง และรายการควรหยุดสนับสนุนคนอย่างพี่เขาสักที เพราะทุกคลิปวิดีโอในโซเชียลมันจะมีเป็นตราบาปสำหรับผมไปตลอดชีวิต คิดถึงพ่อแม่ผมบ้างเวลาเขาเห็นลูกเขาโดนด่า และหนุ่มแม็กยังได้บอกอีกว่า ฟังเสียงผมสิทุกคน ฟังความรู้สึกจากผมไม่ใช่จากปากคนอื่น